การเจอกันของมนุษย์เกิดจากความเข้าใจของมนุษย์เองผมย้ำนะ แท้จริงแล้วมันไม่มีเคยใครเจอกันหรือการไม่เจอกันสายลมมันพัดมาโดนต้นไม้ต้นเนี้ยแม่งมันบอกว่ามึงมาเจอกูเนี่ยไม่บังเอิญแน่เลย แต่มันถามมันบอกไหมมันบังเอิญเจอกัน แต่มนุษย์รู้จักกันเองเห็นปะ คราวนี้มนุษย์น่ะมันยังติดอยู่ในวงจรของมนุษย์ความหมายของมนุษย์มันเล็กมากนะ ความหมายของมนุษย์เนี่ยมีเป็นเพียงเศษเสี้ยวของจักรวาลนี้เอง เป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่มนุษย์เข้าใจเองและติดอยู่ในวงจรของความเข้าใจตัวเองออกไม่ได้ครับเราคิดว่าเรามีอยู่เป็นเรื่องจริงเราคิดว่าเธอตั้งอยู่นั้นเป็นเรื่องจริง เธอคิดว่าการมาเจอกันการไม่เจอกันเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องราวเป็นมายาของความเข้าใจที่เราไปติดมัน คราวนี้วงจรของมนุษย์อ่ะ มันมีสายใยสัมพันธ์ของเรื่องของอะไร ของแรงเหวี่ยงผมบอกแล้ว แรงเหวี่ยงของมันคือความเชื่อ มันเหวี่ยงสิ่งใดมันก็เหวี่ยงสิ่งนั้นแล้วมันคิดว่าการมาเจอกันมันมีอยู่จริงแน่เลยเฮ้ยเนี่ยว่าแล้วต้องเจอมึงแน่เลยเห็นไหมตัวแรงเหวี่ยงหรือมโนที่มันสร้างขึ้นจากพื้นฐานของจิตที่บริสุทธิ์เข้าสู่ความเป็นตัวตนอ่ะมันเกิดอะไร มันเกิด reflect ตัวมันเองอ่ะ มันเกิดการสร้างเนื้อหาขึ้นมาในตัวมันเอง ความหมายของมนุษย์อ่ะ มันเลยเป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ยึดถือกันแล้วมันคิดว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่จริง มันคิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นไปตามความเป็นอยู่ของมันจริงๆแล้วมันคิดว่าสิ่งนั้นให้ทุกอย่างในความ ที่มันเข้าใจหรือ มันวางเอาไว้จริงๆทั้งหมดเลยเราถูกหลอกให้ใช้ชีวิตให้เข้าใจว่าสิ่งนี้คือสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งนี้คราวนี้มุมมนุษย์ผมวางไว้ก่อน กลับมามุมธรรมชาติมั่ง เธอเห็นความเป็นอยู่ของเขาไหม ถ้าเราเอาความหมายของมนุษย์ไปจับเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อหาเดียวของมนุษย์ทันทีเลย แต่ถ้าคือเอาความหมายของมนุษย์ออกความหมายของธรรมชาติไม่มีเลย น้ำที่มันกระแทกก้อนหินแรงๆกระแทกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอ่ะ มันทะเลาะกันสิ มันทะเลาะกันใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ไง มันก็ไม่ต่างอะไรเธอกับฉัน คราวนี้ผมพูดถึงมุมที่สามหัวเนี้ยผมแทบจะไม่พูดเลยนะ มันเป็นมุมเรื่องของวัตถุ เป็นเรื่องของวัตถุ ที่มีพลังงานในตัวของมัน มันมีอยู่ในธรรมชาตินะ พลังงานอาจจะเป็นนามธรรมแต่ว่าเธอต้องรับฟังหน่อยเพราะว่ามันละเอียดอ่อน การมีอยู่ของวัตถุการเป็นไปของมัน มันมีพลังงานในตัวของมันและพลังงานในตัวของมันตัวนี้แหละมันเป็นเคมีธาตุที่อยู่ในตัวของมัน สัมพันธ์ของเคมีธาตุที่อยู่ในตัวของมันนี่แหละ พากันเจอกันได้ พากันออกจากกันได้ พากันเข้าหากันแล้วหล่อหลอมกลายเป็นกันและกันได้ พากันเข้าหากันแล้วเกิดการ แตกสลายเพราะเกิดจากการปะทะกันจากกันและกันได้ เป็นไปตามสามลักษณะของพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมาในตัวของวัตถุนั้นๆหากมองในธรรม หากมองด้วยสายตาที่เป็นธรรมจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมธาตุที่มันเจอกันแล้วมันหายไป มันเกิดขึ้น หากมองในภาษาของธรรมชาติมันก็เปรียบเสมือนเธอกับฉัน ฉันกับเมียของฉันฉันกับลูกของฉันฉันกับเพื่อนของฉันที่พบเจอกันแล้วหายไปมีช่วงเวลาในการเจอกันเปรียบเสมือนสายลมที่กระทบต้นไม้ระยะหนึ่งต้นไม้ก็ไหวเอ็นเสร็จไม่ช้าไม่นานมันก็เกิดความสงบนิ่งและหายไป การมีอยู่ของวัตถุล้วนเป็นไปเช่นนั้นครับลักษณะที่3การมีอยู่ของวัตถุ ถูกกำหนดกฎเกณฑ์จากเคมีธาตุในตัวของมัน เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการมีอยู่ของ วัตถุธาตุทั้งหลาย เธอวางเนื้อหาเรื่องราวความหมายของมนุษย์ลงเธอจะเห็นอีกภาพหนึ่งเกิดขึ้นคือภาพของความเป็นเช่นนั้นของธรรมชาติ หากพิจารณาเข้าไปในลักษณะที่สามที่ผมบอกไปเนี่ยหากพิจารณาให้ลึกเข้าไปอีกมันคือการมีอยู่ของวัตถุธาตุนั้น ที่มันมีกันและกันที่เป็นเช่นนั้นเองครับ น้ำอาจจะกระแทกก้อนหินอย่างแรงมากเลย อีกก้อนหินก้อนหนึ่งอาจจะเจอน้ำที่ไหลผ่านแบบเอื่อยๆเจอกัน มันแปลว่ามันสัมพันธ์กันแบบดีใช่ไหม แต่อีกมุมหนึ่งที่มันกระแทกกันแสดงว่าไอ้คู่นี้ไม่ดีสิอย่างเงี้ยมั้ยความหมายของมนุษย์เห็นป่ะแต่จริงแล้วมันเป็นเช่นนั้นของมันครับ บางทีก้อนหินก้อนนั้นแช่อยู่ในน้ำนิ่งๆเอาไอ้นี่เป็นยังไงอ่ะอ๋ออยู่ด้วยกันแบบสงบเสงี่ยมอะไรอย่างนี้เหรอ เห็นไหมความหมายของมนุษย์ไปจับทั้งนั้นเลยเห็นป่ะ แต่แท้จริงแล้วมันเป็นของมันเช่นนั้นครับ คนที่ ฟังสาระธรรมตรงนี้แล้วเข้าใจนะ โอ้ยผมยินดีด้วย หากไม่เข้าใจผมก็ยินดีเหมือนกันครับแต่ขอให้เรา ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆผมจะพาเธอออกจากความ เป็นตัวตนออกจากความเชื่อเธอจะถูกล้างระบบใหม่ทั้งหมดเลยเธอจะบริสุทธิ์มากเลย กลับไปสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงเลยผมจะบอกให้คราวนี้มีคำถามต่อเรื่องของกรรม สืบเนื่องจากการเจอกันและการพลัดพรากใช่ไหมการไปการมีอยู่ คราวนี้พูดถึงเรื่องกรรม กรรมเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่มันต้องแยกระบบอีกแล้ว แยกระบบแรกเป็นเรื่องของตัวตนใช่ไหมเธอฟังให้ดีนะ ผมจะอธิบายสองลักษณะ ลักษณะแรกคือเป็นเรื่องของมนุษย์ ลักษณะที่สองเป็นเรื่องของธรรมชาติ ลักษณะแรก คำถามคือกรรม กรรมเกิดจาก การกระทำใช่ไหม การกระทำไม่เกี่ยวกับศาสนาฟังนะ ไม่เกี่ยวกับชาติชาติบัน หรือใครก็แล้วแต่ ถ้ามันมีตัวตนขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะมีเจ้าของ มันทันทีครับ ตัวตนนี่แหละก็คือ การมีมันอยู่ ความเชื่อนั่นแหละมันทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีผลสัมฤทธิ์คือกรรมทันทีผลแห่งการกระทำ ผมไปย้อนดูทั้งหมดเลยที่มีอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งแขกจีนไทย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวตน มันมีผลบังคับคือการกระทำของมันทั้งสิ้น การกระทำตรงนี้แหละเป็นเรื่องของแรงเหวี่ยง แรงเหวี่ยงที่มันทำการกระทำมันคือสิ่งที่มันทำลงไปอย่างสมบูรณ์แบบคือเจตนาความตั้งใจมันจะตัวมันเองเกิดผลสัมฤทธิ์ทันทีคือกรรมเป็นผลจะตั้งเอาไว้ เมื่อมีมันอยู่ ผลแห่งการกระทำที่มันทำจะติดเป็นเงาตามตัวผมบอกแล้ว มันรอเวลาเข้าสู่ตัวตนมันไม่ได้เกี่ยวกับก้อนธาตุนะแต่ตัวตนที่มันยึดถือตัวที่สามที่มันหลังจากที่มันหล่อหลอมความเชื่อขึ้นมาแล้ว ว่ามันเป็นมันแล้ว ไม่ว่ามันทำอะไรมันจะเกิด สิ่งตรงกันข้ามทันทีที่มันทำสิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะย้อนกลับมาหามันโดยอาศัยเวลาในการเข้ามีอยู่ ในการปรากฏของวัตถุธาตุนั้นๆ ไอ้เจ้าของรูปของกรรมเนี่ย มันทำสิ่งใดไว้เนี่ยธรรมชาติเขาจะจัดเรียงเรื่องของโหมดของวัตถุที่มันทำเอาไว้ โดยผ่านวัตถุนั้นที่มันมีสายใยเคมีสัมพันธ์ในเรื่องนี้ เช่น ไอ้น้ำที่มันกระแทกสมมติไอ้นี่ทำชั่วไว้นะกระแทกกับไอ้เนี่ยแรงๆเนี่ย มันทำร้ายไอ้นี่แล้วกันแปลว่าทำร้ายแล้วกัน มันจะไปได้โหมดของไอ้น้ำตกแรงๆอ่ะ ที่กระแทกกับก้อนหินก้อนนั้นอ่ะ ในวัตถุธาตุที่มีอยู่ในโลกเรานะ เขาก็ทำหามัน เพราะมันทำสิ่งนั้นไว้ ไอ้วัตถุธาตุตรงนี้แหละมันมีอยู่ บนโลกของเรา ผมจัดสถิติเอาไว้ใน37ก้อนธาตุที่มีอยู่มันมีสายใยสัมพันธ์ของมันไปตามเนื้อหาของมัน อย่างสมบูรณ์แบบเลย ถ้าเธอ ทำดีเปรียบเสมือนทำดีมันจะเปรียบเสมือนไอ้น้ำที่ไหลวัตถุธาตุของน้ำนั่นน่ะคือวัตถุชิ้นนี้แล้วกัน แล้วไอ้นี่คือก้อนหิน ที่มันทำดีกับไอ้นี่มาก่อนหน้านี้แล้วพอมันมาอุบัติใหม่ในดวงจิตที่มันยึดถือเป็นตัวตนมันจะเข้าสู่วัตถุธาตุใช่ไหม มันก็จะเข้าเสวยกันโดยธรรมชาติของมันเพราะเวลาเป็นตัวบ่งชี้ มันจะไม่มีวันหายไปไหนเลยครับ เพราะมันเป็นเจ้าของกันและกันอยู่มันคืออะไร แสงกับเงาไง มันเป็นคู่กันไง เพราะฉะนั้นมันจะเปรียบเสมือนไอ้เนี่ยคือน้ำไหลเอื่อยไหลนิ่งๆและไอ้เนี่ยคือก้อนหินแล้วน้ำเนี่ยมันก็เข้าหายนี่มันแบบโอ้โห มันอยู่ด้วยกันอย่างดีมากคือการที่มันทำดีในความหมายของมนุษย์อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันทะเลาะกันตีกันไอ้เนี่ยคือน้ำตกทันทีเลยไอ้เนี่ยคือก้อนหินที่แม่งกระแทกกันปั้งปั้งปั้งแบบนี้ มันแปลว่าไม่ดีไงในความหมายของเธอ ธรรมชาติเขาวางระบบไว้แบบนี้แหละแต่มนุษย์มันใส่ความหมายไปโหไปตามอะไร ไปตามขนาดและปริมาณแห่งความเชื่อนั้นก็คือตัวอัตตาของเธอ ไอ้ทั้งหมดเลยกรรมมันเกิดจากตัวตนเห็นป่ะ กรรมเกิดจากตัวนี้หนึ่งนะนี่มีกรรมมาเก่ากรรมเก่าใช่ไหมมันไม่มีกรรมเลยก็มีปฐมชาติในการเกิดไม่มีกรรมนะแต่มีเรื่องของวัตถุธาตุ37ก้อนธาตุที่เข้าหากัน โดยไม่มีกรรมเป็นวัตถุของมัน ต้นไม้ที่ล้มทับควายตายแสดงว่าไอ้ต้นไม้ไอ้ควายแม่งมีกรรมกับต้นไม้ต้นนี้ไง แยกออกไหม แสดงว่าเธอเข้าใจแล้วว่า ธรรมชาติมันก็มีอยู่มันอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเมื่อใดมันมีตัวตนตัวตนจะเข้าบ่งชี้ถึงความหมายของมันทันทีเลย มันจะสำเร็จรูปในความเข้าใจของเธอทันทีเลย ว่าไอ้ฉันทำทางนี้มาโอ้ฉันได้รับเองแน่เลยเห็นไหมเพราะเราเชื่อมาสิ่งนั้น คราวนี้กรรม มันต้องมีเจ้าของ หนึ่งเป็นของตัวตนสอง ไม่มีเจ้าของเลยแต่เป็น ระบบของธรรมชาติที่มันมีอยู่ของมันการกระทบกันการไม่กระทบกันการเบียดเสียดการมีอยู่ร่วมกันของมันที่เป็นธรรมดาอย่างนั้น ผมบอกแล้วว่าต้นไม้ที่มันล้มทับควายตายไอ้ต้นไม้แต่ไอ้ควายเนี่ยไปทำอะไรต้นไม้ไว้แน่เลยต้นไม้ถึงทับมันตาย แต่ถ้าจริงแล้วไม่ใช่มันเป็นระบบของมันที่เป็นเช่นนั้น ไม่มีใครตายหรือใครทำ สุดท้ายเนี่ยควายก็เกิดดับเกิดดับต้นไม้เกิดดับเกิดดับสุดท้ายมันจะหมดไปจากการเกิดหรือดับก็ช่างหัวมันไม่ได้เกี่ยวกันเป็นธรรมเป็นเรื่องของธรรม เข้าใจเรื่องของกรรมหรือยังตอนนี้ ผมพูดถึงตรงนี้ อีกหน่อยดีกว่า วัตถุธาตุ37ก้อนธาตุที่มาอุบัติบนจักรวาลบนโลกเนี่ยว่าโลกนี้ดีกว่าไม่ต้องไปโลกอื่น มันมี37ก้อนธาตุทำไมถึงบอกว่า37ผมเห็นมันเป็นอย่างนั้นแล้วผมจดสถิติไว้ด้วย แต่ละก้อนธาตุเนี่ย จะมี character ที่ต่างกันหมดเลยมันจะมีไอเนี่ยเข้ากับเจ้านี่ หรือไอเนี่ยไม่เข้ากับเจ้านี่เลย ทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในนี้ มันอยู่ในธรรมชาตินี่แหละ และผมก็เห็นด้วย ผมเห็นความลับของเขา ทำไมไอ้สิ่งนี้เจอสิ่งนี้แล้วมันเข้ากันดีมากเลยเฮ้ยมันต้องมีเหตุและผลเห็นป่ะใช่ผมซุกซนผมไปศึกษาผมไปดูผมไปเห็นมัน แล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยแต่ทำไมไอ้นี่กับเจ้านี่เจอกันไม่ได้เลย มันเปรียบเสมือนคนที่เจอกันบนท้องถนนน่ะแม่งต่อยกันกลางสี่แยกอย่างเงี้ย แต่คนเจอกัน บนท้องถนน ยิ้มให้กันรักกันเฉยเลย กับอีกลักษณะหนึ่งเจอกันแล้วก็ผ่านไป ไอ้ลักษณะเหล่านี้แหละ มันมีอยู่ในวัตถุธาตุ37ก้อนธาตุที่ผมจะบอกเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเองครับ มันเป็นธรรมนะ ไม่มีความหมายอะไรเลย ผมไม่เคยมองทุกอย่างด้วยความหมายของมนุษย์ผมจึงเห็นมันว่ามันมีอยู่จริงด้วย และผมก็เห็นเวลาของการมีอยู่ของวัตถุ และการหายไปของมัน เปรียบเสมือนที่ผมเห็นเรื่องราวของเธอนั่นแหละการเปลี่ยนแปลงของเธอมันเหมือนกับที่เธอเข้าใจว่าผมเป็นหมอดูหมอเดาหมออะไรเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันเป็นเรื่องของธรรม ผมเห็นอนาคตของเธอผมรู้ว่าเธอจะตายตอนไหนผมจะรู้ว่าเธอจะมีผัวมีลูกตอนไหน ผมรู้ว่าเธอจะมีบริบทแห่งชีวิตตอนไหนสุดท้ายเธอก็จะเน่าเปื่อยไปตอนไหน ผมรู้ความลับของวัตถุ ต้องยอมรับว่าผมเห็นครับ ต้องยอมรับว่าผมเข้าใจเขา มันเป็นเรื่องยากที่ผมพูดเรื่องนี้แล้วให้เราเข้าใจครับผมเห็นวันตายของเธอที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละถูกต้องแล้ว เพราะนั้นผมรู้ความลับของเธอวันพรุ่งนี้ ซึ่งบนโลกนี้ไม่มีใครรู้ครับ แต่ผมรู้ ผมรู้พรุ่งนี้ผมรู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเธอจะไม่มีอ่ะ มันขึ้นอยู่ว่าเธอถามเธออยากรู้หรือเปล่า สำคัญตรงที่เธอยังไม่เห็นธรรมเธอจะไม่มีวันเข้าใจครับ